คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าบริษัทหลักทรัพย์ BCP จะสามารถทำให้ EBITDA โตถึง 2 เท่า ภายใน 3 ปีได้จริงหรือไม่ นี่คือคำถามที่หลายคนอาจตั้งขึ้น เมื่อเห็นเป้าหมายท้าทายที่ตั้งไว้แต่ที่น่าสนใจคือ หลายคนอาจมองข้ามปัจจัยสำคัญบางอย่างที่อาจส่งผลต่อเป้าหมายนี้ ได้ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่อาจทำให้แผนนี้สำเร็จ หรือล้มเหลว ต้องติดตามข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่น Thunhoon ซึ่งเราไม่เพียงแค่รายงานข่าวแต่ยังช่วยแปลงข้อมูลซับซ้อนให้กลายเป็นแนวทางลงทุนที่เข้าใจง่าย Thunhoon คือศูนย์กลางข่าวการลงทุนที่มุ่งนำเสนอข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา เพื่อช่วยให้ผู้ลงทุนทุกระดับตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้น หรือมีประสบการณ์สูงเราใช้การวิเคราะห์พื้นฐาน และเทคนิคเพื่อสรุปข้อมูลสำคัญ เช่น การประชุมรายงานผลประกอบการแนวโน้มภาคอุตสาหกรรม หรือการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายให้กลายเป็นข้อมูลที่เข้าถึงได้ง่ายพร้อม อธิบายตัวเลขและกราฟอย่างชัดเจนทีมงานของเราไม่เพียงแต่สรุปผลประกอบการของบริษัทต่างๆ แต่ยังแปลงกฎหมาย และนโยบายใหม่ ให้เข้าใจง่าย พร้อมทั้งให้แนวทางการจัดพอร์ตและหาราบริหารความเสี่ยงแบบมืออาชีพ แต่ที่นี่มีจุดเด่นที่แตกต่างอย่างไร เรามุ่งเน้นความเรียบง่าย โดยไม่ลดทอนความลึกทุกบทความจะเริ่มด้วยหัวข้อชัดเจน H1 ตามด้วยหัวข้อย่อยที่ช่วยให้คุณหาคำตอบได้ทันที พร้อมลิงก์ภายในเพื่อเชื่อมโยงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องตัวอย่างเช่น ถ้าคุณสนใจหุ้นปันผลเราจะไม่เพียงแค่แนะนำหุ้น แต่จะอธิบายว่าทำไมหุ้นเหล่านี้ถึงน่าสนใจและปัจจัยใด ที่อาจส่งผลต่อราคาในอนาคต และนี่คือสิ่งที่ผู้ใช้ใหม่มักลืม การติดตามข่าวตลาดไม่ใช่แค่การอ่านหัวข้อแต่ควรเริ่มต้นด้วยการอ่าน Morning Brief ในหมวดข่าวล่าสุด เพื่อสรุปประเด็นสำคัญในช่วงเช้าจากนั้น ค่อยศึกษาบทวิเคราะห์ใน Thunhoon โฟกัส หรือกองทุนประกันอย่างละเอียด หากคุณต้องการความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลก หรือกลยุทธ์แท็กของเราจะช่วยคุณค้นหาเนื้อหาเฉพาะทางได้รวดเร็ว แต่แล้วคำถามสำคัญคือ คุณคิดว่าเป้าหมาย EBITDA โต 2 เท่าภายใน 3 ปีของ BCP เป็นเป้าหมายที่สมเหตุสมผลหรือไม่ หรือมีปัจจัยแวดล้อมที่อาจทำให้เป้าหมายนี้ไม่เป็นจริง อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ ทีมงาน Thunhoon พร้อมรับฟังและตอบคำถามของคุณอย่างตรงไปตรงมา การลงทุนมีความเสี่ยงสูง และการตัดสินใจของคุณ ควรพิจารณาจากข้อมูลที่คุณศึกษาเองอย่างรอบคอบ หากคุณต้องการติดตามข่าวการลงทุนแบบทันสมัยโปรดบุ๊กมาร์กหน้าแรกของเรา และเลือกหัวข้อที่สนใจจากเมนูด้านบนอย่าลืมสมัครสมาชิกเพื่อรับการแจ้งเตือน และเยี่ยมชมเกี่ยวกับเราเพื่อดูว่าเราทำงานอย่างไร ลิงก์อ้างอิง ข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/news Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com category e0b8 97 e0b8 b1 e0b8 99 e0b8 ab e0b8 b8 e0b9 89 e0b8 99 โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https://thunhoon.com/category/stationers กองทุนประกัน https://thunhoon.com/category/fund-insurance คริปโต https://thunhoon.com/category/crypto หุ้นต่างประเทศ https://thunhoon.com category E0B8 AB E0B8 B8 E0B9 89 E0B8 99 E0B8 95 E0B9 88 E0B8 B2 E0B8 87 E0B8 9B E0B8 A3 E0B8 B0 E0B9 80 E0B8 97 E0B8 A8 หนังสือพิมพ์ https://thunhoon.com category E0B8 AB E0B8 99 E0B8 B1 E0B8 87 E0B8 AA E0B8 B7 E0B8 8 E0B8 9E E0B8 B4 E0B8 A1 E0B8 9E E0B9 8C ประกาศบจ https://thunhoon.com category E0B8 9B E0B8 A3 E0B8 B0 E0B8 81 E0B8 B2 E0B8 A8 E0B8 9A E0B8 88 วิดีโอ https://thunhoon.com/category/youtube Infographic https://thunhoon.com/category/infographics แท็กหุ้นปันผล https://thunhoon.com tax E0 B8 AB E0 B8 B8 E0 B9 89 E0 B8 99 E0 B8 9B E0 B8 B1 E0 B8 99 E0 B8 9C E0 B8 A5 แท็กกลยุทธ์ https://thunhoon.com/tax/port-strategy แท็กเศรษฐกิจโลก https://thunhoon.com tax E0 B9 80 E0 B8 A8 E0 B8 A3 E0 B8 A9 E0 B8 90 E0 B8 81 E0 B8 B4 E0 B8 88 E0 B9 82 E0 B8 A5 E0 B8 81 ค้นหา หุ้น https://thunhoon.com search E0 B8 AB E0 B8 B8 E0 B9 89 E0 B8 99 เกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about ติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact สมัครสมาชิก https://thunhoon.com/register เข้าสู่ระบบ https://thunhoon.com/login นโยบายความเป็นส่วนตัว https://thunhoon.com/privacy ข้อกำหนดการใช้งาน https://thunhoon.com/terms เซ็ตตลาดหลักทรัพย์ https://www.set.or.th/ SEC Thailand กลต https://www.sec.or.th/ ธนาคารแห่งประเทศไทย https://www.bot.or.th/ Reuters Market Asia https://www.reuters.com/market/asia/ Bloomberg Asia https://www.bloomberg.com/asia